รักมา5 ปีนะน้องแนทน้องนุจัดนะครับ เอาจัดพิเศษ
รักมาก่อนใครถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไม่ท้อเธอให้รอไปก่อน
อันนี้ลูกหมีตัวจริงแล้วแม่
อ่อนอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าร้อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้
รักมา
รัก
เนี่ย
คนดีพอ
ตีก็ไม่ได้
น่ารักเหลือเกินนะ รักเธอมากนักเหมือนจงอาง ลองฉันเมื่อไร
ดูมา
ได้ใจเธอ บอกมาอย่าพูดจา จะเท่าไรก็ยอมใจจะยอมเสมอ จะให้ต้องแก่พ่อแม่ไปขอเธอ ต้องนะอย่าให้เธอเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ ถึงจะไม่จะแก่ตาไม่เจอขอ หรือว่าเธอที่คอยเป็นที่รู้ หรือรักยังไม่จบเลยอีกเนี่ย เนี่ยกำลังมาเลยเนี่ย
กูเนี่ยหายใจจะไม่ออกอยู่แล้ว มึงไม่สงสารกูบ้างเลย
หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอตอ สงสารเถิดน้อง
เฮีย
โอ้
เอาไปเบี้ยว เอาไปเบี้ยวมันก็ได้เลย
สงสารเถิดน้องเบี้ยวไม่ได้ดิ
แม่
ไม่ห่านมึงอ่ะมึงทำอะไรนะ มึงลงไม่ได้
เอาไปก่อน
เอาไปก่อน จะให้พี่รอไปถึงไหนไม่เห็นได้200เหมือนเลย ไม่ออกร้องไง
ได้แล้วนะ5 ปี
แต่ไม่ได้500เลยนะ
ได้เลยครับทางซ้ายเลยครับพี่แนทครับนี่ โอ้โห ลูกหมีลอยเชียว
ขอบคุณ แม่ก็ยังนิ่งอยู่เลย
เอางี้กูรู้แล้ว เดี๋ยวกูเข้าไปก่อน เดี๋ยวมึงออกมาเนี่ยเขาขอยุพราชมาหนึ่งฉาก
อย่าเลย
มึงเชื่อกูสิมึงเชื่อล้างกูเนี่ยมึงถึงไม่ได้รางวัลเลยนะ
อย่าเลย อย่าเลย มึงเชื่อไหมเมื่อกี้มึงเล่นเนี่ยลิเกข้างโรงบอกว่าไม่อยากเล่นแล้ว เพราะว่ามันคงไม่มีอะไร
แม่ควักแล้ว
เท่ามึงอีกแล้ว
แม่ควักแล้วแม่ควักแล้ว
มี
นี่ควักแล้ว
ณ บัดนี้พบกับพระเอกคนเดิมเฉลิมชัย
เอาแล้วแม่ควักแล้วจ้ะ
เฮ้ย ไปก่อนนะ มาเลย เดี๋ยวไปฆ่าแล้วนะ
แม่ควักตังค์แล้ว
เที่ยวเอ๋ ยยุพราชพระผู้เก่งกาจ
ทางรับ
เอาดิมึงร้องคำสุดท้าย
เอาแม่มาแล้ว
เอากูสิ
<laughs> เอาแม่กำลังจะลุก
ศัตรูมากมายหลายล้อม
แม่ยังไม่ลุกยังไม่ลุก
ถ้าจะไม่ยอม
ใส่ออก
ถึงชีพจะดับแดดินถึงแม้จะสิ้น
เป็นศพ
ขอทำเพื่อชาติศาสนา เพื่อปลวงประชาอยู่อย่าง
กินกบ
สงบ ใครกินกบ
เฉลิมชัยกูแดกกบเข้าแล้ว
กูบอกแล้วไงกูไม่ได้เนื้อเนี่ย
ได้เนื้อกบไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้เนื้อ
พอเลยกูอายเขาแล้วกูไปข้าวแล้ว อะไรมึงชอบมึงเล่นต่อที่มึงจะเป็นงี้ดิ
เอาแม่มาแล้วเอาแม่มาแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่แหละเขาบอกเขาอยากดูยุพราช อ๋อกูรู้แล้วเขาบอกเขาขอยุพราช
ทำไมอ่ะ เออ
เราเล่นผิดแล้วเนี่ย
อ๋อจริงๆ
ไม่ใช่ยุพราชสามล่าง
เอา เป็นอะไรอ่ะ
ยุพราชปานแดง แม่หลังบอกให้หมดนะ
เออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอเคนะแม่นะ ลูกหมีลาแล้วแม่
เอาละ
เอาละ
ลูกหมีไปแล้วทีนี้ลูกหมาใครจะดูแล้วเนี่ย
ลงมานี่ งงหรือเปล่า
งง
ว่าคนนู้นไปคนนี้มาเนี่ยเดี๋ยวจะแถลงให้ฟัง
ยังไง
ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนี้ครับ